อ่าสวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราได้รู้จัก การปั้นโมเดลด้วย Polygon Tool แล้วเนี่ย อ่าคราวนี้เราจะมาลองทำความรู้จักอีกสัก อย่างหนึ่งอ่าคือตัวที่เรียกว่า Surface Surface เนี่ยพื้นฐานแล้วจะมีโมเดล รูปทรง Primitive Type ที่เป็นรูปทรงพื้นฐานนะครับ อย่างตัวนี้ ลูกบอล ซึ่งจะคล้ายๆกับ Polygon นะครับ ก็จะมี Sphere ที่เป็นลูกบอล Cube Cylinder นะครับ นี่ก็จะมีเช่นกัน โอเค แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ เจ้า Surface เนี่ย เริ่มต้นแล้วมันเป็นวัตถุที่ว่าด้วยเส้นโค้งนะครับ โอเค ในการ เลือก Edit Mode นะครับ หรือคลิกขวาเนี่ย มันก็จะมีโหมดที่แตกต่างจาก Polygon Mode นะครับ โอเคนี่ผมลองเล่นสัก Control Vertex นะก็จะมีจุดม่วงๆโผล่ขึ้นมา เราจะเห็นว่าจุดเนี่ยมันไม่ได้แนบสนิทกับตัวพื้นผิววัตถุอย่าง Polygon แบบนี้อ๋ออันนี้เป็นเดี๋ยวสักครู่ อันนี้เป็น Polygon นะครับนี่ก็จะเป็น Vertex ก็จะแนบสนิทนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเส้นโค้งใช่ไหมครับ ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ย มันก็จะเอาค่าจุดแต่ละจุดเนี่ยมาเฉลี่ยกันตามสมการคณิตศาสตร์เพื่อให้เกิดเส้นโค้ง ซึ่งเราไม่ต้องสนใจว่าเขาใช้สมการอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองจิ้มสักจุดหนึ่งอ่ะ ผมเป็น move to ผมก็ลองเลื่อน นะครับ ก็จะเห็นว่าวัตถุเนี่ยก็จะโค้ง ซึ่งแตกต่างจาก polygon นะผมขอลองสร้าง polygon เป็น sphere ผมลองปรับ ลงมาสัก อ่ะแบบนี้ เราจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยความละเอียดก็จะต่ำลงนะครับ ผมลองปรับ vertex ฟึบเข้าไป อ่ะ นี่คือความต่างนะครับ สิ่งนี้ เราจะเห็นว่ามันคำนวณเป็นเส้นโค้ง ให้สวยงามนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น หยักๆเหลี่ยมๆนะครับ ถ้าเราอยาก ได้ ความโค้งหรืออะไรพวกนี้ มันก็จะมีเครื่องมือหลายตัวอย่างที่เราเคยเล่นกันไปอย่าง Bevel นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ อ่า ก็ลองทำไปเรื่อยๆ อ่า อะไรประมาณนี้เนี่ย ก็เป็นเส้นโค้ง อ่า แต่มันก็อาจจะยุ่งยากสักสักหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้ก็มีหลายวิธีนะครับ อ่า จริงๆ อ่า อยากให้โค้ง แล้วก็จะมีตัว อ่า smooth แบบนี้ ฟึบ โค้งครับ แต่ว่าโค้ง อ่า ก็ ก็โค้งแหละ มันก็ smooth ขึ้นแหละ แต่ว่ามันก็เพิ่มความละเอียดโมเดลนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับตัว Surface กันสักเล็กน้อยเนี่ย จริงๆ ความสามารถของ Surface เนี่ย มันจะไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Polygon Tool ที่มันจะมีเครื่องมือต่างๆ อย่าง Mesh Tool ตรงนี้ ให้เล่น จริงๆ Polygon Tool เนี่ยผมก็ยังพูดไม่หมดนะครับ แต่ก็เก็บไว้ก่อนนะ เราเล่นแค่ตัวพื้นฐานกันก่อน เดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยๆต่อยอดกันไป โอเคตัว Surface เนี่ย สิ่งที่ผมจะพูดใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Curve Curve กับ Surface นี่มัน ใช้งานร่วมกันยังไง แล้วก็จะมีเมนูเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้งานกับ Surface และ Curve นะครับ โอเค ถ้า มีความสนใจในการใช้งาน Surface ก็สามารถติดตาม ตอนถัดไปได้ คลิปวิดีโอถัดไป โอเค อันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็แล้ว เจอกันครับ สวัสดีครับ